ค่ะวันนี้จุไลก็จะมาเล่าเกี่ยวกับว่าทำไมจุไลถึงมาเจอ Dr. Joe Dispensa นะคะก็จะเล่าว่าการที่แบบเขาเรียกเป็นเหมือน twin cam ว่าการที่เรามาเจอกันนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นสามีภรรยาอาจจะเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องนะคะที่รักกันมากเหมือนเราแบบข้ามภพข้ามชาติมาเจอกันคือดวงจิตเราก็ยังคิดเหมือนกันแบบรักอะไรเหมือนกันมีความเห็นตรงกันทำอะไรที่เหมือนเหมือนกันอะไรเงี้ยก็คืออาจจะเป็นพี่น้องหรืออะไรที่ได้กล่าวมาแล้วเนี่ยก็คือมันเป็นจิตที่เราแบบตั้งใจมาเกิดนะคะก็คือทำให้เรามาเจอกันนะเพราะว่ามันไม่มีเหตุบังเอิญการที่เรามาเจอคนนั้นการที่เรามีเหตุอาจจะไม่ดีกับคนนี้อะไรเงี้ยมันแบบมันเป็นเรื่องที่เราตั้งจิตมาแล้วตั้งแต่ข้ามภพข้ามชาติเนาะก็เหมือนอย่างจุไลเนี่ยคือเราก็คือเหมือนแบบ อยู่เมืองไทยเราก็มีแฟนแล้วเราก็เข้ากันไม่ได้เราก็แยกจากกันไปเนาะแล้วจุไลก็คือมีเหตุนะคะกฎแรงดึงดูดกับสมาธิเกี่ยวกับกฎจักรวาลเนี่ยมันเรื่องเดียวกันก็คือมีเหตุการณ์สถานการณ์ที่แบบเราก็ไม่ได้บังคับตัวเองคือเราก็ปล่อยไปถึงเราบังคับเราก็ต้องเจอสิ่งนั้นอยู่ดีนะจุไลก็คือแบบมาอยู่ที่แบบประเทศออสเตรเลียเสร็จแล้วเหมือนเราก็ไม่ได้คิดว่าจะมีแฟนใหม่แล้วก็เหมือนกันเราก็มาเจอนะคะกับสามีของจุไลเนี่ยเขาก็เป็นชาวอิตาลีเขาก็แบบ อยู่เกิดอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียเนาะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเขาก็ย้ายกลับไปอยู่ที่ประเทศอิตาลีครอบครัวเป็นคนอิตาลีหมดเลยเนี่ยก็เหมือนแบบเรามาเจอกันในสิ่งที่แบบเราอยู่คนละประเทศหรืออะไรเงี้ยเป็น soulmate คือเรามาเจอกันแล้วเราเข้าใจกันแบบเหมือนเรารู้จักกันมานานเนี่ยมีใช้ชีวิตอยู่กันยังมีความสุขนะคะไม่ว่าจะพ่อแม่ของเราถ้าเรามีความสุขกับพ่อแม่ของเราเนี่ยก็เหมือนเราเกิดมาเจอกันเนาะแล้วที่จุไลแบบมาชอบเรื่อง Dr. Joe นะคะ Dr. Joe Dispensa เนี่ย ก็จะมาเล่าประวัติให้ฟังเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยจุไลก็ชอบเรื่องจิตวิญญาณมันเหมือนเป็นความใฝ่ฝันความมุ่งมั่นของเราจุไลไม่ละความพยายามไปนั่งสมาธิตั้งแต่อายุ15คือไปทุกวัดเลยนะคะคือแบบไปใครชวนไปไหนก็ไปอาจารย์เพื่อนชวนไปไหนอะไรก็ไปไปนั่งเพื่อเราต้องการรู้ว่าคือแบบเราเป็นใครจะใช้จิตยังไงทำยังไงเนี่ยแล้วก็มีเหตุการณ์สถานการณ์มาต่อเนื่องที่จุไลได้มาอยู่ออสเตรเลียจุไลก็ได้เจอ medium คนออสเตรเลียได้อยู่กลุ่มนะคะของ medium การรู้ว่าเขาคือบางคนฟื้นมาแล้วก็มาบอกว่าเรื่องนี้เป็นยังไงคือเขาไปเจออะไรมามั่งมันเรื่องเดียวกันเลยเพราะว่าในโลกในจักรวาลทั้งสปิริต 8,000 ล้านคนอะไรพวกเนี้ยเมื่อเราตายไปมันก็จะไม่มีประเทศไม่มีภาษานะคะเราคือหนึ่งเดียวกันนะก็คือแบบใช้สื่อกันทั้งจิตเนาะเนี่ยเสร็จแล้วจุไลก็ได้มาเจอ โค้ชตุ๊กตาได้เรียนกฎแรงดึงดูดได้มาเจอ Dr. Joe Dispensa ได้เจอคุณจินก่อนนะท่านทำ YouTube ก่อนแล้วก็ไปเจอเวกกี้การตื่นรู้จุไลเข้าไปเรียนอุ้ยแบบเก่งมากก็ขอบคุณคุณจินมากเลยนะแล้วจุไลก็ได้มาเจอกลุ่มจักรวาลนะคะจากคุณสัตพรนะคะคุณหน่อยนะก็เลยแบบคุยกันเฮ้ยชอบทำยังไงก็เลยมาเรียนจักระทั้ง7จักระนะจุไลก็ได้เรียนจบแล้วก็เป็นนักรบแสงสว่างได้ สามารถที่จะช่วยเหลือรักษาโรคด้วยตัวเอง ไปรักษาช่วยเหลือผู้อื่นให้เขาแบบหายจากโรคมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยก็คือมันไม่มีเหตุบังเอิญเลยนะคะ ก็มาเล่าต่อที่แบบ Dr. Joe Dispensa เนี่ยประวัติของท่านนะคะ ท่านเกิดที่ประเทศอิตาลีค่ะ แล้วก็ พ่อแม่ก็เป็นชาวอิตาลีนะคะ แล้ว ที่ครอบครัวก็มีแบบไร่ไวน์ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าอิตาลีเนี่ยเขาจะแบบมีปลูกไวน์มีเขาเรียก liquid มี ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นแบบเยอะมากผลไม้ยุโรปเนี่ยเยอะแล้วราคาถูกมาก เพราะว่าที่ตอนจุไลไป holiday เนาะแบบได้กินแบบหูอร่อยทั้งนั้นเลย แล้วก็ราคาถูกกว่าที่ออสเตรเลียด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบเป็นที่ที่ผลิตเลยค่ะ แบบโอ้ยเต็มไปหมดเลยบลูเบอรี่มีหลาย ๆ อย่างนะคะ เป็นเหมือนแบบผลไม้ แต่ว่าการทานไวน์นะคะ ดรโจเนี่ยเขาทานไวน์ตั้งแต่อายุ 12 เพราะเขามีไวน์เองทำเองส่งเองอะไรเงี้ย แล้วจุไลก็ได้แบบดื่มไวน์แต่เขาบอกว่า research ก็บอกว่าการดื่มไวน์แค่นิดนึงอะค่ะทานเกี่ยวกับอาหารไปด้วยแต่ไม่ใช่ว่าดื่มจนเมานะเนี่ยมันจะช่วยทำให้แบบ appetite ดี แล้วก็ช่วยทำให้เรา สมองเราหลั่งสาร เคมีที่มีความสุขตรง dendrite มันจะจับตัวขยายใหญ่ขึ้นนะคะทำให้เรามี สมองที่แบบดีขึ้นอะไรพวกนี้ก็คือแบบมันก็จะช่วยในเรื่องจิตพลังงานด้วยเนาะก็มาดรโจเนี่ยท่านเกิดนะคะท่านเกิดพอหลังจากนั้นนะพ่อแม่ก็ย้ายมาอยู่ที่อเมริกานะคะแล้วท่านก็ได้เรียนนะคะเรียนจบมหาลัยเป็นหมอ chiropractor นะคะด้านกระดูกดูแลเรื่องกระดูก แล้วท่านก็ได้เรียนแบบมากมายเลยนะคะแล้วก็ท่านก็เรียนจบ master degree ด้วยนะคะเกี่ยวกับ quantum physics นะคะแล้วก็เรียนเกี่ยวกับ pseudo university นะคะเกี่ยวกับต่อมภายในร่างกายอะไรพวกนี้เนาะแล้วท่านก็แบบ ประสบความสำเร็จมากเป็น researcher เป็นนักเขียนนะคะแล้วท่านก็คือแบบ ก็คือเหตุที่แบบท่านได้เข้ามาถึงเรื่องนี้ในเรื่องเกี่ยวกับหนังสือ Breaking of the Habit นะคะแล้วก็หนังสือเกี่ยวกับ You are Placebo เนี่ยหนังสือที่แบบมียอดขายมากมายเลยเนี่ยก็คือสาเหตุที่ท่านได้เข้ามาทำได้เข้ามาเรียน แล้วท่านก็ได้เรียนโยคะด้วยนะคะที่แมสซาชูเซตส์แล้วก็มีที่มหาลัยฮาวายโฮโนลูลูนะคะแบบท่านได้แบบเรียนสาขาต่างๆ มากมายเลยนะคะ ECPG อะไรพวกนี้คือท่านได้เรียนยุแล้วก็พลาสติก เกี่ยวกับพลาสติก ด้านการแพทย์นะคะ plastic surgery อะไรพวกนี้นะคะ ท่านก็เอามาใช้กับ งานของท่านท่านเป็น neuro ด้วยค่ะท่านเป็นหมอทางด้าน neuro สายอันทิตเนาะ ก็คือ ท่านเกิดนะคะ ท่านเกิดวันที่ 22 มีนาคมปี 1962 นะ จุไล 1966 ต่างกัน 4 ปีนะคะ เนี่ยแล้วพอท่านเกิดมานะคะ แล้วก็ท่านก็มีชีวิตได้เรียนหนังสือ อะไรมากมาย แล้วสาเหตุที่ทำไมท่านมา ที่ทุกคนรู้จักกันทั่วไปว่า Dr. Joe Dispenza นะคะ ก็คือวันหนึ่งเนี่ยท่านก็ไปงาน triathlon เขาเรียก triathlon คือเป็นการแข่งขันของ 3 แบบนะคะ 3 แบบด้วยกันก็มีวิ่ง running มีวิ่ง แล้วก็มีว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มีการเขาเรียกว่าใช้ bicycle นะการใช้ bicycle นะคือมี 3 อย่างในงานนั้นงานเดียวกัน และหลังจากนั้นท่านก็ขี่จักรยานนะคะ แล้วท่านกำลังที่จะเลี้ยวข้ามสี่แยกไฟแดง และเผอิญมีรถ four wheel drive คันหนึ่งมาชนท่านข้างหลังปกติที่แบบต่างประเทศมันจะมี limit ใช่ไหมคะ ถ้าช่วงชุมชนเนี่ยช่วงนักเรียนเนี่ยช่วง3โมงหรือช่วงเช้าจะแค่ประมาณ 40 นะคะ แต่รถเนี่ยมันในชุมชนมันจะเหลือประมาณ 50 แต่รถคันนั้นมาเร็วมากประมาณ 55 นะคะ วิ่งแบบด้วยความเร็ว 55 กิโลเมตรนะ เสร็จแล้วก็ชนท่านด้านหลังท่านล้มไปนะคะ กระแทกที่หลังกระดูกหักไปประมาณ 6 ชิ้น กระดูก lumbar spine นะมันจะมีกระดูก thoracic spine กระดูกคอ แล้วก็กระดูกตรง lumbar spine อ่ะหกชิ้นคือหักหมดเลยช่วงนั้น แล้วท่านก็ไปหาหมอ ก็คือถูกส่งไปที่โรงพยาบาลศาสตราจารย์อะไรมาหมดเลยจะทำการผ่าตัดท่านนะคะ และแล้วทุกคนก็คิดว่าท่านไม่สามารถที่จะเดินได้แล้วด็อกเตอร์ก็แบบmake decision ก็แบบว่ายังไงเขามันก็ทำอะไรเขาไม่ได้เขาก็แบบไม่ทำไม่แล้วเขาก็กลับไปที่บ้านนะคะ แล้วท่านก็ไปเยียวยาเองนะคะ ก็คือแบบ ท่านอยู่ใน documentary นะคะเกี่ยวกับ healer อะไรพวกนี้สามารถที่จะเข้าไปศึกษาเพิ่มได้นะคะ ท่านเนี่ยใช้จิตของท่านนะคะแบบเข้าไปรักษาแบบกระดูกต่อกระดูกอะกระดูก lumbar spine นะคะมันจะมี 5 ชิ้นเนอะแล้วก็มีที่ก้นกบด้วยเนี่ยท่านก็รักษาแบบชิ้นต่อชิ้น vertebrae นะคะมันจะเป็นชิ้นใช่ป่ะต่อกันเงี้ยรักษาทีละชิ้นละชิ้นละชิ้นจนแบบ 6 เดือนต่อมาท่านสามารถใช้จิตใช้พลังงานนะคะควอนตัมฟิสิกส์เนี่ยสามารถใช้แบบรักษาแล้วท่านก็หาย แล้วก็หลังจากนั้น 6 เดือนท่านก็เดินมาที่มหาลัยนะคะ แล้วท่านก็แบบก็ทุกคนตะลึงหมดเลยศาสตราจารย์เพื่อนร่วมทีมงานอะไรท่านก็ตะลึงว่าทำไมท่านถึงแบบ ทำไมท่านถึงเดินได้ถูกไหมคะ แล้วท่านก็เลยแบบใช้วิชานั้นนะคะไปแบบไปทั่วประเทศเลย 33 ประเทศค่ะ ท่านก็ไปสอนใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุขใช้ชีวิตยังไงให้รักษาโรคได้นะคะ ก็คือแบบใช้ healing ใช้พลังงานภายในเนี่ยช่วยรักษาโรคช่วยทำยังไงให้ชีวิตเรามีความสุข ท่านก็แบบไปแบบ publish หนังสือ seller ดีมากเลยมากมายที่ท่านแบบกระจายออกใหม่เนี่ยคือวิธีการรักษาของท่านนะคะเป็น scientist แต่ก็ไปเกี่ยวข้องกับพุทธเจ้าที่พุทธเจ้าท่านแบบทั้งนั่งสมาธิและตรัสรู้ด้วยตัวเอง คือเรื่องมันก็มาเหมือนกันโดยตรงพอดีเลยทั้งวิทยาศาสตร์และก็ทางพลังงานทางจิตที่พระพุทธเจ้าอะไรได้สำเร็จเนาะก็เนี่ยจุไรก็อยากมาบอกว่าใหญ่ทุกคันนั่งสมาธิหรือเข้ามาเรียนรู้นะคะ ไม่ว่าจะเรียนรู้ทางสื่อไหนก็ได้ทุกอย่างถูกต้องหมดไม่มีผิดมีถูกนะก็ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขกับสมาธิเนี่ยจุไรก็ได้ทำทุกวันมีความสุขมากเลยส่งความรักให้ทุกคนมีความสุขค่ะ อันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย